เดี๋ยวก่อน สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้เราก็จะไปล่ามอนสเตอร์ย้อมสีกันอีกแล้วก็คือ <laughs> Magma Almudron นะฮะ ไม่ต้องเกริ่นอะไรมากฮะ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่ากับ quest Hot Mud in Your Eye
いってらっしゃいませ。
何者だ。気を震わせ、熱を帯び、問いが耳に響く。何者だ。問いが重なる。灼熱と眼界とともに、答えるゆとりは与えられることなく、燃えるみどろより現れる主の姿は、沸騰する雫を滴らせ、不敵な笑みをたたえる。浴びせられる炎を受け流し、応援を散らしながら返礼の舞が始まる。お前たちの来る炎は慈儀に等しいとあざけるかのように。
ถ้าดูจาก intro นะ ผมว่าเขาอยาก เขาอยากใส่บอสของไอตัว เอ่อ น่าจะชื่อแอกนาทอร์มั้ง เออ เป็นเลเวทานที่ว่ายอยู่ในลาวา ผมว่าเขาน่าจะอยากจะเอาตัวนั้นมาแหละ แต่ว่ามันน่าจะติดปัญหา เขาก็เลยสร้างอัลมูดอนขึ้นมาแทน น่าจะใช่นะ ที่อันนี้คือการคาดเดาของผมนะฮะ ไม่ต้องเชื่อกันก็ผมเคยได้ข่าวว่าเขาอยากใส่ลาเกียฟุตไง แต่ว่ามันติดปัญหาเรื่อง render หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็เลยทำให้ใส่ไม่ได้ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของของมันของลาเกียฟุตอะมันมันเน้นการออกแบบในน้ำ แล้วไอ้อักนาทอหรือว่าเลเวทานตัวสีแดงๆนั่นก็ ก็ใช้โมเดลคล้ายๆลาเกียฟุตครับ มันก็เลย เขาก็เลยเอามามา port ลงไม่ได้ ก็เลยต้องสร้างตัวใหม่แน่นอน มัวแต่พูดลืมไปแล้วเหรอว่าเล่นพองแมลงต้องโฟกัสจัดๆ พูดมากไม่ได้ ไม่โดนได้ยังไง โอ๊ย อื้อหือ เต็มที่กับชีวิตจริงๆนะ แน่ โดดไปโดดมา เติมเลือดก่อน เก่งนะ เก่งนักนะเราอะ ฮะอืม โดดไม่ทันมัน เราติดอะไรวะ เราติดอะไรที่มันเป็นกระพริบกระพริบกระพริบ ขอ อุ๊ย อื้อหือ เกลียดจริงๆ ไอ้พวกระเบิดตามหลังเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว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  ทำไร โอ้โห โหดจัด ใจเย็นนะลูกพี่ ทำอะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน โหดไปปะ เชี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันโหดกันไปปะ ดาบปุ๊บ แล้ว damage แม่งโคตรแรง ดูท่ามาดิ ไม่ใช่อะไร ชุดผมเนี่ยมันแพ้ธาตุไฟแบบจัดๆเลย อะไรนักหนาวะมึงเนี่ยฮะ
起爆準備完了よ。
โอ้ อืม เกลียดตรงมีระเบิดตามหลังนี่แหละ แม่งเกินไปอ่ะ โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเถอะไอเวนมึงโหดชิบหาย เชี่ยเอ้ยได้แต่หลบเนี่ย อุ๊ มึงเปิดอันติรัวๆเลยมึงไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไงวะ โอ้โห โอ้โหเชี่ยโคตรเหนื่อย
まだこれからなのに。いいお供は？
เชี่ยแล้วดูมันแบบโคตรกว้างแล้วมันจะหลบยังไงวะ เมื่อกี้คือถ้าไม่ได้ใช้พองแมลงโดดคือมันหลบไม่ได้นะ โอ้ โดน damage อะไรเนี่ย
助かったわ。
เมื่อกี้นี่คือตายได้เลยนะถ้าโดน แม่งเอ้ย ไอ้เวน
総流行くわよ。総流完了。乗ってきたわ。
อู้ อีกแล้ว บัฟมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย
いい音。
เชื่ออะไรเนี่ย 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 เกินไปเปล่ามึงอะ โอ้ โอ้โห เดี๋ยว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  บัฟหมดอีกแล้ว อืม ชัดเลยว่าเอาท่าของแอกนาทอมา เป็นแมปเฉย
追いかけるわよ。
บัฟหมดเร็วจังวะ โดน damage เฉย
何か来る。罠を展開したわ。罠が発動中。
จบจบกันไปเวนะ
終了。順調順調。うん。
ก็จบแล้วนะฮะกับการล่าแมกมาอะมูดอนนะฮะ ก็เป็นความรู้สึกที่แบบ มันใส่ท่าแบบท่าโกงมา มาเยอะจังวะ รู้สึกว่าอย่างนั้นนะ แบบว่ามันมีหลายท่าที่แบบเราเข้าไปแทรกไม่ได้แล้วจนต้องรอให้มันแบบให้มันจบเราถึงจะสามารถโจมตีต่อได้ไง มันมันดูเวอร์ มันไม่ได้ดูเวอร์หรอก มันก็เกมมันเวอร์อยู่แล้วแหละ แต่ว่า มันดูใส่ท่าแบบ เขาเขาเรียกว่าท่าอะไร ผมก็ไม่ค่อยรู้ภาษาเกมที่มันแบบระเบิดรอบตัวอะไรเงี้ยเยอะมากเลยจนแบบรู้สึกรำคาญอ่ะ ก็โอเคครับก็ <laughs> ร้อน เป็น เป็นตอนที่ร้อนเหมือนเหมือนเกมที่แล้วเลย ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะ หวังว่าครั้งหน้าจะกลับมาดูผมเล่นอีกนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายนะครับผม
Never left, she's so bad, hit the chair, fade to black. Uh, hit the gas in the pedal, never left, she's so bad, hit the chair, fade to black. Uh, hit the gas in the pedal, never left, she's so bad, hit the chair, fade to black. Uh, hit the gas in the pedal.